สวัสดีค่ะ ชื่อครูพลอยนะคะ หรือครูอรวรามูลน้อยค่ะ เป็นคนจังหวัดชาวนครศรีธรรมราชนะคะ เกิดที่อำเภอทุ่งสงค่ะ มีพี่น้องทั้งหมด 6 คนนะคะ เป็นบุตรคนที่ 5 ค่ะ มีผู้ชาย 2 ผู้หญิง 4 ค่ะ จบประถมนะคะ ที่โรงเรียนวัดอมรินทร์ค่ะ แล้วก็คุณพ่อเสียชีวิตก็เลยต้องย้ายกลับไปนครศรีธรรมราชค่ะ ไปอยู่กับคุณป้านะคะ แล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่นครศรีธรรมราชนะคะ ที่อำเภอทุ่งสง แล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายกลับมากรุงเทพอีกค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อที่โรงเรียนสายประสิทธิ์พาณิชการนะคะ เรียนจนจบปวส.ค่ะ สาขาบริหาร marketing นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปทำงานเป็นครูสอนอนุบาลที่โรงเรียนเอกชน แห่งหนึ่งนะคะ สอนไปได้ระยะหนึ่ง ทางโรงเรียนก็ ผู้บริหารโรงเรียนเขาได้ลาออก เนื่องจากเขามีปัญหาทางสุขภาพ ทางเจ้าของโรงเรียนก็เลยส่งให้ไปเรียนที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ ค่ะด้านชีวิตครอบครัวนะคะ ก็ได้พบกับร้อยโทอริยทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นทหารของกรมรักษาดินแดนนะคะ เป็นทหารราบ แล้วก็เป็นครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารด้วยค่ะ ได้มาพบรักกันที่สถาบันราชภัฏสวนดุสิตค่ะ เนื่องจากว่ารุ่นนั้นได้ทางกองทัพได้ส่งทหารไปเรียนนะคะ คนเราก็เรียกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ก็เลยไปพบรักกันที่นั่นค่ะ ของร้อยโทริทัศน์เนี่ยนะคะ เป็นคนจังหวัดลำปาง ภาคเหนือ ส่วนของครูพลอย เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคใต้ ก็มาพบรักกันที่กรุงเทพค่ะ เขาเรียกว่า คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสเรียกว่าบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าคะ ประวัติการทำงานนะคะ พอจบ ปริญญาตรีนะคะ สาขาการศึกษาปฐมวัยจากสวนดุสิตก็ยังทำงานอยู่ที่โรงเรียนเอกชนที่เดิมอยู่นะคะตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นครูใหญ่นะคะของโรงเรียนนี้ สาเหตุที่ต้องลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากต้องมาดูแลมารดาค่ะ คุณแม่ป่วยนะคะ ทีนี้เราก็เลยต้องเพื่อนเขาถามว่าไม่เสียดายกับตำแหน่งเหรอ เราก็บอกระหว่างตำแหน่งครูใหญ่กับชีวิตของแม่ ขอเลือกชีวิตของแม่ นะคะก็เลยดูแลแม่มาจนหมดอายุขัยค่ะพอหมดอายุขัยเสร็จปุ๊บจนคุณแม่เสียชีวิตก็เลยไปทำงาน ต่อที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งของจังหวัดนนท์ได้ประมาณ2 ปี ทีนี้การเดินทางค่อนข้างจะไกลมากเลยค่ะก็เลยต้องลาออกจากที่นั่นแล้วเผอิญทางนี้เขาเปิดรับสมัครครูเอกปฐมวัยพอดีเลยค่ะก็เลยมาสมัครที่นี่นะคะทางโรงเรียนประถมทวีธาก็ให้โอกาสค่ะโดยเฉพาะคุณครูนะคะคุณครูสุภัตราซึ่งเป็นฝ่ายบุคคลสมัยนั้นนะคะแล้วหัวหน้าสายก็คือครู จิรายุนะคะแล้วโดยที่ขาดไม่ได้คือผอ.เมตตาค่ะกับรองกอบกุลนะคะที่ให้โอกาสในการมาทำงานที่นี่นะคะแล้วก็ทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะประมาณปี 2554 นะคะจนปัจจุบันนี้ค่ะภูมิใจและดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนประถมทวีธาภิเศกแห่งนี้ค่ะ ค่ะ คติประจำใจในการทำงานนะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถึงจะเจอปัญหาและอุปสรรคเราก็อย่ายอมแพ้นะคะ สำหรับครูพลอยเหรอคะประถมทวีธาคืออะไรเหรอคะครูพลอยไม่เคยคิดเลยว่า เป็นโรงเรียนครูพลอยคิดว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งของครูพลอยนะคะที่ให้ความรักความอบอุ่นครูพลอยถึงต้องดูบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แม้จะบางครั้งอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบ้างแต่เราก็ต้องทำไมคะยิ้มสู้เข้าไว้ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะยังไงครูพลอยขอฝากบ้านหลังนี้ กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนเกษียณแล้วเนี่ยอยากจะไปไหนบ้างครับ
อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะมีแพลนจะไปตั้งหลายครั้งแล้วค่ะเผอิญว่ามันติดโรคโควิดค่ะแต่ช่วงนี้น่าจะไปได้อยู่นะคะ
ไปทำไมครับ
ก็อยากจะไปเอาหิมะมากินกับน้ำหวานเฮลูบอยค่ะ